มาครับมาดูรอบสองโรงเรียนหนองฮีวิทยากับโรงเรียนชุมชนบ้านโคกธม รอบแรกนั้น ชุมชนบ้านโคกธมนั้นชนะไปนะครับ มาดูรอบที่สองใครจะเป็นคนชนะนะครับ มาดูหนองฮีเจริญวิทย์นั้นเข้าไปในจุดสตาร์ทแล้วนะครับ หนองฮีเจริญวิทย์เข้ามาในจุดสตาร์ทของออโต้เมื่อถึงจุดสตาร์ทออโต้วิ่งเข้าไปแล้วครับแต่ กลับไปเหมือนเดิมนะครับแต่มาดูชุมชนโคกธมครับก็มาถึงจุดสตาร์ทเหมือนกันครับใกล้จะถึงจุดสตาร์ทของออโต้แล้ว ถึงจุดสตาร์ทของออโต้แล้วแต่ เจริญวิทย์ก็จะสตาร์ทออกมาไหมในจุดสตาร์ทของออโต้ นะครับ ยังไม่ได้แต่บ้านโคกธมชุมชนบ้านโคกธมนั้นออกมาไกลแล้วครับสี่แล้วห้าหก เจ็ด นะครับแต่หนองฮีเจริญวิทย์ก็มีโอกาสเหมือนกันครับเรามาดูเรามาดูบ้านโคกธมครับชุมชนโคกธมนั้น จุดปลายสุดท้ายจะเป็นยังไงบ้างนะครับจุดสุดท้ายจุดปลายตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างมาดูครับจุดนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับนะครับเกิดอะไรขึ้นครับมาดูตับตับโอ้ย โรงเรียนหนองฮี